สิบ อ่าได้ไหมครับ อ่าได้เนาะอันที่สองครับต่อไปครับ เขาบอกว่ามือข้างใดข้างหนึ่งนะครับให้ทำนิ้วโป้งครับ แต่ข้างหนึ่งครับให้ทำเอาขึ้นนิ้วก้อยครับอ่า นะครับ อันนี้ก็ป้องกันการสมองเสื่อมได้เหมือนกัน อ่าถ้าผมบอกว่าเปลี่ยนครับข้างนี้ผมข้างซ้ายผมต้องขึ้นนิ้วก้อย นะครับข้างขวาต้องขึ้นนิ้วโป้งนะครับโอเค นะครับเปลี่ยน นิ้วตัวเองแม่นิ้วตัวเอง เปลี่ยน เอาละข้างหน้าดูนะครับดูข้างหน้านะครับ เปลี่ยน เอาละเอาละเอาละนิ้วอยู่ไหนเนาะ นิ้วอยู่ไหน อ่า เปลี่ยน คุณครูก็ผิดนะอย่ามองนะ คุณครูก็ไม่ใช่ตัวอย่างที่ถูกต้องนะครับเปลี่ยน อ่าเขาบอกว่าอันนี้ก็ทำสิบครั้งต่อวันก็ช่วยป้องกันการสมองเสื่อมได้ก็ พอนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่าโอเคผมให้ตัวเองหน่อยครับ